Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ
ลินดากับน้องสาวของเธออาลี่ได้ออกมาเล่นที่สวนแถวบ้านตั้งแต่ช่วงบ่าย จนตอนนี้เริ่มที่จะเย็นแล้ว ลินดาจึงได้ชวนให้น้องสาวกลับบ้านด้วยกันได้แล้ว นี่อาลี่เย็นแล้วนะ เรากลับบ้านกันได้แล้ว เดี๋ยวแม่ก็ดุเอาหรอก แม้ว่าอาลี่คนน้องจะยังมีความสุขกับการเล่นอยู่ แต่เมื่อพี่สาวชวน เพราะตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว ต้องกลับบ้านแล้ว อาลี่ก็ตกลงที่จะกลับบ้านกับพี่สาวของเธอ แต่ในระหว่างทางกลับบ้านนั้น อาลี่ก็ได้สังเกตเห็นร้านขายไอติมกะทิโบราณตั้งอยู่ โดยร้านนี้มีลักษณะเหมือนศาลาไม้หลังเล็กๆ ที่ดูเหมือนเพิงไม้ ดูไม่ค่อยเหมือนร้านขายไอติมเท่าไหร่นักในแวบแรกที่ดู พี่คะพี่คะ หนูอยากกินไอติมกะทิโบราณจังเลยค่ะ ไอติมกะทิเหรอ แปลกจัง ตรงนี้มันมีร้านขายไอติมตั้งอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ทำไมพี่ถึงไม่เคยเห็นมาก่อนเลย กินนะคะพี่ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลย หนูอยากจะกินไอติมกะทิ จะกินน่ะมีตังค์หรือไงเรา อาลี่คนน้องจึงทำหน้าตาตีมึนใส่พี่ เพื่อให้พี่ของเธอเลี้ยงไอติมเธอ จนลินดาคนพี่ยอมเลี้ยงไอติมน้อง เพราะเธอเองก็รู้สึกร้อนและอยากจะกินไอศกรีมเช่นเดียวกัน พอมาถึงหน้าร้านก็พบคุณยายขายไอติมที่ดูเป็นมิตรคนหนึ่งยืนยิ้มให้กับพวกเธอทั้งสองคนอยู่
จะรับแบบไหนดีจ๊ะ
มีแบบไหนบ้างคะคุณยาย
ก็มีแบบใส่โคนสิบบาท แบบใส่ถ้วยยี่สิบบาท แล้วก็แบบใส่ลูกมะพร้าวได้เยอะสุดสี่สิบห้าบาทจ้า
ลินดายืนคิดสักพักก่อนที่เธอจะตัดสินใจสั่งแบบใส่ลูกมะพร้าวถ้วยใหญ่มากินกับน้องสาวของเธอเลย ก่อนที่คุณยายจะบอกให้ทั้งสองคนไปนั่งรอที่ในศาลาขายไอติมของคุณยายก่อน ทั้งสองพี่น้องก็เลยนั่งรอไอศกรีมพลางสังเกตเห็นว่า อยู่ๆดีๆท้องฟ้าตรงหน้าของพวกเธอมันก็เริ่มมืดลงอย่างน่าประหลาดใจ พี่คะพี่คะทำไมจู่ๆฟ้าถึงมืดแล้วอะคะ นั่นสิ นี่เพิ่งจะห้าโมงครึ่งเองนะ แถมเป็นหน้าร้อนด้วย ปกติไม่น่าจะมืดเร็วแบบนี้เลยนี่นา ในตอนนั้นเองคุณยายก็เดินเอาไอศกรีมมาให้กับทั้งสองสาวพี่น้อง พร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่ง แน่นอนว่าลินดาอ่านสิ่งที่ถูกเขียนในกระดาษแผ่นนั้นที่มาพร้อมกับไอศกรีมทันทีว่ามันคืออะไรกัน กฏในการกินไอติมกะทิโบราณของคุณยาย กฎข้อที่หนึ่ง เมื่อรับไอติมกะทิมาจากคุณยายแล้ว คุณจะต้องทำตามกฎนี้อย่างเคร่งครัด ห้ามเอามันคืนให้คุณยายเป็นอันขาด เพราะไอติมกะทิถ้วยนี้ คุณคือเจ้าของของมันแล้ว คุณจะต้องเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ได้ กฎข้อที่สอง ห้ามออกจากศาลาร้านขายไอติมกะทิหลังนี้ในตอนนี้เป็นอันขาด เพราะข้างนอกนั้นมีพวกตาแดงรอกินคุณทันทีที่คุณก้าวเท้าออกไปจากร้านแห่งนี้ กฎข้อที่สาม สักพักจะมีชาวนาผ่านมาถามคุณเรื่องทางไปที่นา ให้คุณตอบชาวนาคนนั้นไปว่า ถ้าไปนาของคนเป็นให้ไปทางซ้าย แต่ถ้าจะไปนาของคนตายแล้วก็ให้ไปทางขวา กฎข้อที่สี่ จะมีฝนเทลงมาอย่างหนัก ไม่ต้องกลัวและอยู่เพียงแต่ในศาลาไอติมแห่งนี้ แล้วคุณจะรอดปลอดภัย กฎข้อที่ห้า เมื่อฝนหยุดตกแล้วจะมีแมวดำตัวหนึ่งมาร้องเรียกคุณ มันคือแมวผู้พิทักษ์ ถ้าคุณอยากจะไปจากสถานที่แห่งนี้ ให้รีบตามมันไปในทันที เพราะมันคือโอกาสเดียวเท่านั้นที่จะทำให้คุณออกจากสถานที่แห่งนี้ไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อลินดาและน้องสาวอ่านกฎจบทุกข้อ ก็กะว่าจะถามคุณยายว่านี่มันคืออะไรกัน แต่แล้วพวกเธอทั้งสองคนก็พบว่า คุณยายขายไอติมได้หายไปแล้ว พี่คะ คุณยายหายไปแล้ว แล้วกฎนี่มันคืออะไรคะ หนูกลัวจังเลย มันก็แค่กฎธรรมดาไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องไปกลัวหรอก เดี๋ยวพวกเราก็ออกไปจากที่นี่แล้วก็กลับบ้านกันแล้ว พอลินดาพูดจบและกะที่จะเดินออกจากร้านขายไอติมแห่งนี้ เธอก็ได้สังเกตเห็นว่า ภายนอกร้านนั้น แถวบริเวณต้นไม้ตรงหน้า มีดวงตาสีแดงมากมายกำลังจ้องมองมาทางพวกเธอกับน้องสาวอย่างน่ากลัว จนลินดาเปลี่ยนใจที่จะเดินออกไปจากที่นี่ และเริ่มปฏิบัติตามกฎดีกว่า พี่ว่าเราอยู่ก่อนดีกว่านะ รอทำตามกฎให้ครบน่าจะดีกว่า แต่กฎนั่นมันดูแปลกๆนะคะพี่ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ก็คิดซะว่าพวกเรากำลังเล่นเกมอยู่ไงล่ะ ลินดาพยายามบอกน้องสาวแบบนั้นเพื่อไม่ให้เธอกลัว แต่ในใจของลินดาลึกๆในตอนนั้น ก็กำลังกลัวเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน แล้วก็มีชาวนาเดินผ่านมาตามกฎข้อที่สามเลย ก่อนที่ชาวนาคนนั้นจะยืนหยุดอยู่ที่หน้าศาลา และถามกับทั้งสองคนว่า
ขอโทษนะแม่หนู พอจะรู้หรือเปล่า ว่าทางไปนาน่ะไปทางไหน
แน่นอนว่าลินดาเธอจำกฎข้อนี้ได้เป็นอย่างดี เธอจึงรีบตอบชาวนาคนนั้นไปในทันทีว่า ถ้าคุณตาจะไปนาของคนเป็นให้ไปทางซ้ายค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณตาจะไปนาของคนตายก็ให้ไปทางขวานะคะ ชาวนายิ้มให้กับทั้งสองสาว ก่อนทั้งสองพี่น้องจะจับจ้องมองไปที่ชาวนาคนนั้น ว่าเขาจะไปทางไหนกัน ปรากฏว่าชาวนาคนนั้นเลือกที่จะไปทางขวา ทำเอาทั้งสองสาวได้แต่ยืนช็อกกันด้วยความตกใจ พี่ ลุงชาวนาคนนั้นแกเดินไปทางขวาพี่ พี่รู้แล้วนะ ปล่อยไปเถอะ อย่าไปสนใจเลย ในตอนนี้อาลี่คนน้องรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นจู่ๆ ฝนก็เกิดตกเทลงมาอย่างหนัก แล้วก็มีเสียงดังปึ้งปังปึ้งปังกระทบใส่หลังคา จนเหมือนกับหลังคานั้นแทบจะพังลงมาเลยล่ะ ไอ้พี่ นั่นเสียงอะไรอะหนูกลัว เสียงลูกเห็บละมั้ง ฝนมันตกแรงลูกเห็บคงตกไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องกลัวนะ แล้วแบบนี้หลังคามันจะไม่พังลงมาเหรอคะพี่ ไม่พังหรอกนะ ไม่ต้องกลัว อยู่เฉยๆไว้ ห้ามวิ่งออกไปจากที่นี่เป็นอันขาดเลยนะ ไม่เพียงแค่ฝนเท่านั้นหรอกนะที่ตกเทลงมา แต่ดวงตาสีแดงนั้นมันกลับเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้น จนน่าตกใจกว่าเดิมเสียอีก จนทำเอาทั้งสองพี่น้องได้แต่อยู่ในนั้นด้วยความหวาดกลัวที่ถูกแววตาสีแดงมากมายเหลือเกินจับต้องมาที่พวกเธอสองคนในตอนนี้ พี่คะ มันหัวเราะใส่พวกเรา อย่าไปฟังมัน พวกมันทำอะไรสองคนไม่ได้หรอก ตราบใดที่เรายังอยู่ในศาลาแห่งนี้ ในตอนนั้นเองก็ได้มีแมวดำตัวหนึ่งปรากฏกายขึ้นมา และส่งเสียงร้องเรียกทั้งสองสาว และยืนจ้องมองทั้งสองสาวอยู่ที่หน้าศาลา อาลี่ พี่ว่าพวกเราควรรีบออกไปจากที่นี่กันได้แล้วนะ พี่คะ แต่ว่าพวกตาแดงมันยังอยู่ข้างนอกนะพี่ ถ้าเราไม่ไปตอนนี้เราอาจจะออกจากที่นี่ไม่ได้อีกเลยนะ นั่นดูสิแมวดำตัวนั้นมาแล้ว ทั้งสองพี่น้องจึงรีบตัดสินใจ รีบเดินตามเจ้าแมวดำตัวนั้นออกไปอย่างไว ก่อนที่มันจะหายลับตาไป แต่สิ่งที่น่าแปลกเลยก็คือ ฟ้าที่เคยมืดสนิทก่อนหน้านี้ กลับกลายมาเป็นท้องฟ้าในยามเย็นที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน และร้านไอติมก็กลับคืนสู่ปกติ พร้อมกับคุณยายคนขายที่กำลังยืนยิ้มต้อนรับลูกค้าคนต่อไปอยู่ ใครกันนะจะเข้าไปใช้บริการคนต่อไป แต่น่าเสียดายจัง ที่ทั้งสองคนพี่น้องกลัวจนลืมไอติมที่สั่งมาไปเลยสิ ยังไม่ได้กินมันสักคำ แต่น่าแปลก ไอติมนั้นก็ไม่ได้ละลายเลยแม้แต่น้อย ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะคะ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้ กับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น หรือขอเรื่องผีที่อยากให้เรานำมาทำเป็นการ์ตูนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ